เกิดเรื่องจี้ขึ้นอีกแล้วครับ หลังจากที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ A$AP Rocky ได้ปล่อยอัลบั้มที่ทุกคนรอคอยอย่างอัลบั้ม Don't Be Dumb แต่อย่างที่เราได้เห็นกันว่าในอัลบั้มนี้ครับ มีหลายเพลงที่เขาดิสพูดไปถึง Drake เพราะฉะนั้นครับนี่จะเป็นการเปิดศึกไปถึงมหาเทพ Drake หรือเปล่า และเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บอกเลยว่าในการดิสในอัลบั้ม Don't Be Dumb เนี่ยสิ่งที่ A$AP Rocky พูดไปถึง Drake เนี่ยมันก็จะมีอยู่ถึง 2 ประเด็น ซึ่งเราจะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะวันนี้ด้วย แล้วก็พูดไปถึงเรื่องราวทั้งหมดเลยว่าสรุปแล้วเนี่ย Drake กับ ASAP Rocky เนี่ยเขาไม่ชอบกันเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ
Have a song on this record called Stole Your Flow,
Yeah.
<laughs> where you're like not taking so kindly to people biting you.
Yeah.
So obviously internet's going to decide who you're talking about on that song.
For sure. I think we all know, you know what I'm saying?
They're going to say it's Drake.
Yeah.
I mean,
Yeah.
that's a man who was with you in those early days too, brought you on tour.
For sure.
Where did things go wrong in that relationship?
I don't know. I started just seeing people who just started out as friends and just became foes, seemed like they was unhappy for you and, just started sending shots. And I think that's what led to any of our misunderstandings or whatever the case is. So it really ain't smoke.
และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ฟังอัลบั้ม Don't Be Dumb ของ A$AP Rocky ก็อย่าลืมไปฟังกันด้วย เพราะในอัลบั้มนี้ครับมีเพลงหลายๆ เพลงเลยที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก แต่ประเด็นที่ผมอยากจะมาอธิบายให้เพื่อนๆ ได้เข้าใจกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ Drake และ ASAP Rocky ว่า 2 คนเนี้ยมันมีเรื่องราวอะไรกันมา และสาเหตุที่ ASAP Rocky และ Drake เนี่ยจะต้องออกเพลงดิสกันมาตลอดเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดมาจากเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งผมเนี่ยก็จะต้องขอย้อนเวลากลับไปยาวหน่อยจนถึงปี 2010-2011 ฮะ ในเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ASAP Rocky เพิ่งจะเริ่มมีชื่อเสียงกับแก๊ง ASAP ของเขา ASAP Rocky เนี่ยเพิ่งปล่อยเพลง Mixtape ของเขาในเพลง Play So เพลง Angels และแน่นอนช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่หลายๆ คนเนี่ยได้ทำความรู้จักกับ ASAP และ ASAP Rocky เนี่ยแหละ
This is for my niggas getting high on the regular. This is for my bitches getting
ซึ่งชื่อเสียงของ A$AP Rocky ในช่วงนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีความสำคัญ แล้วก็ดูท่าว่าจะเป็นเด็กหน้าใหม่ที่กำลังมาแน่ๆแหละ รวมมาจากสไตล์ที่เป็นสไตล์ฮิวสตันสไตล์ทางใต้ของเขา beat เนี่ยก็จะมีความ school ความช้าเหมาะกับคนกิน lean เล็กน้อย แต่ในช่วงนั้นน่ะถึงเขาจะดัง ASAP Rocky แต่มันก็ไม่ได้มีเพลงที่แบบ breakthrough หรือมีเพลงติด Billboard Chart แต่อย่างใด เขาเป็นเพียงหนึ่งในศิลปินหน้าใหม่ในโลกฮิปฮอปที่แน่นอนแหละกำลังจะเป็นคนที่ดังมากๆเลย และหนึ่งในคนที่ไปเจอเขาครับผมในช่วงนั้นก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก Drake เนี่ยแหละ ASAP Rocky ครับเคยพูดไว้ในสัมภาษณ์ว่า Drake เนี่ยเป็นคนเดินเข้ามาหาเขา แล้วก็คุยกับเขาบอกว่า Drake เนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรจะทำจริง ๆ และหลังจากนี้เนี่ยด้วยความที่ Drake เห็นว่า ASAP Rocky เนี่ยมีความสามารถเป็นอย่างมาก Drake ก็จะพยายามทุกๆ อย่างเพื่อที่จะทำให้ ASAP Rocky เนี่ยดังให้ได้เลย ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยต้องอธิบายว่า ASAP Rocky เพิ่งจะมาใหม่แต่ Drake เนี่ยเขาดังมากๆแล้วนะในปี 2011 เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกเลยที่หลังจากนั้นครับ Drake ที่มีอัลบั้ม Take Care ที่เพิ่งปล่อยไป จะพาตัว A$AP Rocky และ Kendrick Lamar ไปออกทัวร์ของเขาด้วยกัน ในทัวร์ที่มีชื่อว่า Club Paradise Tour ครับ และในไอตัว Club Paradise Tour นั่นแหละ มันก็จะเป็นการทำการให้ A$AP Rocky กับ Drake เนี่ยเริ่มมาสนิทกัน สนิทกันถึงหลังจากนั้นเนี่ย A$AP Rocky จะมาสัมภาษณ์พูดดีๆไปถึง Drake ตลอด รวมไปถึงการที่ 2 คนนี้จะออกมาทำวิดีโอทำคลิปด้วยกันตลอดเวลาเลย นอกไปจากนั้นครับหนึ่งอย่างที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ก็คือในช่วงเวลานั้นเองครับ Drake เขามีเพลงเพลงหนึ่งที่feat กับ 2 Chainz อยู่ เพลงนั้นมีชื่อว่า Fucking Problem ฮะ และในช่วงนั้นที่ออกทัวร์ด้วยกัน Drake เนี่ยครับเขากำลังตั้งหน้าตั้งตาทำอัลบั้มใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นเพลงเพลงนี้เขาไม่มีจังหวะที่จะปล่อยอยู่แล้ว เขาก็เลยกะว่าจะให้ Kendrick Lamar ที่กำลังทำอัลบั้ม Good Kid Mad City เนี่ยเอาเพลงเพลงนี้ครับเพลง Fucking Problem ไปรวมในอัลบั้ม Good Kid Mad City ด้วย แต่หลังจากที่ Kendrick Lamar ได้อัดเพลง Fucking Problem เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย Kendrick Lamar ก็รู้สึกว่ายังไงเพลงนี้มันก็ไม่เข้ากับธีมอัลบั้ม Good Kid Mad City อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ Drake ครับไม่รู้จะเอาเพลงนี้ไปไว้ไหนดี ตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าจะปล่อยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้จะให้ 2 Chainz ด้วย ให้ Kendrick Kendrick ก็ไม่เอา แต่อย่างไรก็ตามครับเดรกเนี่ยเคยพูดไว้ในสัมภาษณ์ว่า ด้วยความที่เขาเนี่ยจะปล่อยอัลบั้มใหม่แล้วมันก็อีกสักพักหนึ่งเลย ยังไงเขารู้ว่าไอ้เพลง fucking problem เนี่ยมันเฟี้ยวมากๆ แล้วมันจะดังแน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะให้ใครสักคนเนี่ยเอาเพลงเพลงนี้ไปปล่อย เพื่อที่จะให้อย่างน้อยๆอ่ะแฟนคลับก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงยังมีเพลงของ Drake ที่เป็นเพลงดังมากๆอยู่ในกระแส ถึงแม้ว่า Drake เนี่ยจะไม่ปล่อยเพลงเลยในช่วงนั้น เพราะกำลังทำอัลบั้มอยู่ ทีนี้เนี่ยเดรกก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ แล้วเขาก็เห็นเนี่ยว่ายังไงก็ตามตัว A$AP Rocky มีความสามารถมากขนาดนี้ ยังไงถ้าเกิดว่าปล่อยให้ A$AP Rocky เอาเพลงเพลงนี้ไป Rocky จะต้องทำให้เพลงนี้ดังขึ้นอย่างแน่นอน และด้วยความที่เพลงเพลงนี้เมื่อถูกส่งมอบต่อให้ A$AP Rocky มันดันมี verse ของ Kendrick Lamar verse ของ 2 Chainz แล้วก็ verse ของ Drake อยู่ในนั้น พอรวม A$AP Rocky ไปอีกคน แล้วมันก็จะกลายมาเป็นเพลง Fucking Problems ซึ่งในเพลงเพลงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเพลงที่ทำให้ Rocky เปลี่ยนสถานะตัวเองจากศิลปินที่กำลังมา เริ่มจะมีชื่อเสียงเนี่ยมาเป็นศิลปินฮิปฮอปที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ และเพลงเพลงนั้นก็จะเป็นเพลงเพลงแรกครับที่ Rocky ส่งมันไปถึงอันดับ 8 ของ Billboard Charts ซ้ำยังเป็นเพลงเปิดตัวอัลบั้มเดบิวต์อัลบั้มแรกของ A$AP Rocky งานนี้ครับ A$AP Rocky ก็เริ่มมีทัวร์ของตัวเอง แล้วก็เริ่มไปปั้นทีม ASAP Mob ของเขา แต่ความสัมพันธ์ของ Drake ก็ยังดีอยู่นะ อย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่ A$AP Rocky เริ่มมีชื่อเสียงและเริ่มมีทัวร์เราก็จะเริ่มมาเห็นวิดีโอของเขาที่ออกไปทัวร์อยู่กับศิลปินอีกคนหนึ่ง ศิลปินหญิงสาวที่มีชื่อว่ารีฮันน่าฮะรีฮันน่าเนี่ยในช่วงเริ่มต้นของ ASAP Mob ที่เริ่มมามีชื่อเสียงเนี่ย เธอจะช่วยมาออก MV Fashion Killa ให้กับ ASAP Rocky ไปร่วมออกคอนเสิร์ตกับ ASAP Mob ในหลาย ๆ ครั้ง พร้อมกับ ASAP Ferg และใครอีกหลาย ๆ คนเนี่ยจะพูดว่ารีฮันน่าเป็นเพื่อนสนิทของทุก ๆ คนในแก๊ง ASAP Mob เลยก็ว่าได้ แต่ใครจะไปรู้ครับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นี่แหละ มันจะกลายมาเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้ ASAP Rocky และ Drake เนี่ยเกลียดขี้หน้ากันยาวมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปก่อนที่ Drake และ ASAP Rocky จะเจอหน้ากันและรู้จักกันด้วยซ้ำย้อนเวลากลับไปในปี 2009 หลังจากที่รีฮันน่าเนี่ยมีข่าวว่าเขาเนี่ยถูกคริสบราวน์ทำร้ายร่างกายและเลิกกัน เราก็จะได้มาเห็นรีฮันน่าและเดรกมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะแยกตัวกันไป แต่สำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เข้าใจกันเองแหละฮะว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะหลังจากที่ทั้งสองคนได้กุ๊กกิ๊กกันในช่วงปี 2003 แล้วก็ได้เลิกลากันไปหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะหลังจากนั้นครับเดรกก็จะออกมาพูดถึงรีฮันน่าอยู่เรื่อยๆแล้วก็จะออกมาแสดงความรักให้ทุกคนทั้งโลกได้รู้ว่าเขาเนี่ยเคยกุ๊กกิ๊กกับรีฮันน่าเขารักรีฮันน่ามากมันถึงขนาดที่เดรกเนี่ยเขาเนี่ยเคยถูกสัมภาษณ์ไว้ในบทสัมภาษณ์หนึ่งที่คนที่สัมภาษณ์เขาเนี่ยเคยพูดไว้ว่าเดรกเนี่ยรู้ตัวไหมว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นเหมือนแค่คนที่ bounce back ให้กับรีฮันน่าเฉยๆเหมือนคนที่มาดามใจให้กับรีฮันน่าเลิกกับคริสบราวน์มาอยู่กับเดรกนิดนึงและหลังจากนั้นก็เลิกกับเดรกแล้วก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้มีการออกมาประกาศหรือรูปที่ลงคู่กันแต่อย่างใดว่า2คนเนี่ยเคยกิ๊กกันหรือเคยคู่กันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อต่างๆก็เลยไม่ค่อยพูดถึงสักเท่าไหร่หรือไม่สามารถออกมาเรียกว่า confirm ได้ว่า2คนนี้เขาเคยกิ๊กกันจริงๆฮะแต่เดรกในบทสัมภาษณ์นั้นเขาก็ยังได้ตอบไปว่าสุดท้ายแล้วถึงผมจะเสียใจเป็นอย่างมากแต่รีฮันน่าเนี่ยก็คือผู้หญิงที่เจ๋งที่สุดและคือผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดอยู่ดีไม่ว่ายังไงก็ตามนะที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือต่อให้เดรกเนี่ยจะออกมาโวยวายว่าเขารักรีฮันน่าขนาดไหนออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาร้องในเพลงทักทากไปถึงรีฮันน่าแต่รีฮันน่าไม่เคยออกมาพูดถึงหรือออกมา confirm เลยว่าเธอเนี่ยเคยคบกับเดรกเพราะฉะนั้นฮะส่วนหนึ่งเนี่ยสื่อก็เชื่อเดรกนะแต่อีกใจหนึ่งฮะความที่รีฮันน่าไม่เคยมา confirm มันก็เลยไม่มีสื่อไหนกล้าออกมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดรกในปี 2009 เคยคบกับรีฮันน่าจริงๆและไอ้เรื่องราวความรักของเดรกกับรีฮันน่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คลุมเครืออยู่ยาวมาจนปี 2016 ครับซึ่งกลางงาน MTV Awards ของปี 2016 ที่มีเดรกครับเป็นคนประกาศรางวัลใครจะไปเชื่อว่างานครั้งนี้ตัวรีฮันน่าจะได้รับรางวัลผ่านอัลบั้ม Anti ของเธอที่เพิ่งออกมาในปีนั้นและคนที่จะมาประกาศรับรางวัลครั้งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเดรกที่ใช้เวลาเกือบ2นาทีครับกล่าวถึงความรักที่เขามีให้กับรีฮันน่าเดรกเนี่ยได้พูดไว้ว่าย้อนเวลากลับไปในปี 2005 นั่นคือครั้งแรกที่ผมเนี่ยเคยได้เจอรีฮันน่าหลังจากที่ผมเนี่ยไปเป็นตัวประกอบอยู่กลาง MV ของเขาเพราะว่าผมเนี่ยรู้จักกับผู้กำกับ MV ของรีฮันน่าณตอนนั้นผมยังไม่มีชื่อเสียงและเธอเนี่ยไม่รู้จักผมแต่อย่างใดแต่เขาก็จะพรรณนาถึงความรักว่าเขารีฮันน่าเนี่ยเป็นคนที่เท่มากแล้วก็จะนำทุกๆคนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นเธอก็จะทำได้ดีที่สุดและเรื่องบทเพลงไม่ว่าเธอเนี่ยจะทำอะไรเธอจะต้องขึ้นไปอยู่สูงสุดนำผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาและผมเองเนี่ยที่รักเธอมาตลอดตั้งแต่วินาทีที่ผมเนี่ยย่างเข้าสู่อายุ 22 ปีก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งณเวลานี้ที่จะได้มามีส่วนร่วมกับความสำเร็จของเธอและได้มามีส่วนร่วมกับเพลง Work และเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าเลยที่ได้เห็นว่าความเจ๋งของเธอนี่มันเจ๋งขนาดไหนหลังจากที่เดรกพูดจบครับก็โน้มตัวเข้าไปเพื่อพยายามจะจูบรีฮันน่าแต่รีฮันน่าหันหน้าหนีแล้วก็ไปหอมแก้มเดรกแทน งานนี้ทุกคนในโลกอินเทอร์เน็ตก็เลยมาบอกว่ารู้ว่าจริงๆแล้วที่เดรกออกมาพูดว่าเดรกเนี่ยหลงรักรีฮันน่าตลอดมาแล้วก็ทั้งสองคนเป็นแฟนกันมันไม่จริงวะดูรีฮันน่าไม่อินอะไรกับเรื่องนี้เลยแล้วฝนมันจะตกอะไรตอนนี้ผ่านมาหลายวันก็ไม่ตกมันดันจะมาตกวันนี้ผมจะอัดเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆได้ฟังกันอยู่แล้วได้ยินเสียงฝนแลบเข้ามาก็ถือซะว่ามันเป็นแบบว่าซีนเดรกกำลังอกหักแล้วกันและยืนกลางสายฝนที่รีฮันน่าเนี่ยดิจิตอลล็อกหลบจุ๊บของเขาไปกลางคอนเสิร์ตกลางงานประกาศ MV กลางงานประกาศรางวัลทั่วทั้งโลกให้คนทั้ง digital footprint digital footprint ปวดหัวจริงๆและหลังจากที่ทุกๆคนครับพูดถึงสถานการณ์ที่มันไม่ดีต่อหน้าเดรกสักเท่าไหร่ที่เกิดขึ้นกลางงาน MTV Awards นั้นรีฮาน่าจะใช้เวลากว่า 2 ปีที่จะได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้เธอไม่ได้ออกมาเคลียร์เท่าไหร่หรอกเธอจะออกมาสาดสีไปใส่เดรกอีกครั้งหนึ่งครับเพราะงานนี้รีฮาน่าจะออกมาบอกในบทสัมภาษณ์ว่าย้อนเวลากลับไปครั้งนั้นที่เดรกได้พูดถึงเธอเนี่ยด้วยความที่งาน MTV งาน Award นะฮะมันเป็นงานที่เด็กดูเยอะและทุกๆคนเนี่ยต้องการที่จะมาดูเธอที่เธอได้รับรางวัลเพราะฉะนั้นเมื่อมีคนมาสรรเสริญเยินยอเธออยู่2นาทีเนี่ยเธอรู้สึกอึดอัดชิบเป่งเลยว่ะแล้วก็รำคาญเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่ชอบให้ใครมาแบบว่าเลียแข้งเลียขาเธอเธอรำคาญนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอกับเดรกไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่จะเรียกว่าเธอกับเดรกเนี่ยเป็นเพื่อนกันเธอก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเดรกเหมือนกันเธอได้พูดไว้ในสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับและครั้งนั้นนั่นแหละจะเป็นวินาทีสุดท้ายที่เดรกออกมาพูดอะไรดีๆถึงเธอกับ A$AP Rocky เพราะหลังจากปี 2018 นั้นเราจะได้มาได้ยินถึงรีฮันน่าอีกทีหนึ่งเพราะรีฮันน่าไม่ออกอัลบั้มและออกเพลงสักทีก็ยาวไปอีกทีปี 2020 กลางข่าวว่า A$AP Rocky กับรีฮันน่าจะคบหาดูใจและประกาศเป็นแฟนกันอย่างแน่นอนแล้วงานนี้มันถึงกับทำให้แฟนคลับหลายๆคนมองย้อนกลับไปในปี 2019 ครับในอัลบั้ม Scorpion ที่ Drake ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Jaded ซึ่งเพลง Jaded เนี่ยมันเป็นเพลงที่เนื้อหาเนี่ยมันพูดไปถึงความอกหักของเขาว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยได้จากเขาไปแล้วแต่เขาก็ยังรู้อยู่ว่าผู้หญิงคนนี้รักเขามากแล้วก็ยังอยากจะกลับมาหาเขาอยู่ดีแล้วเดี๋ยวรอดูสิเธอก็จะกลับมาหาเขาอยู่ดีแหละเนื้อหาของเพลง Jaded นั้นแฟนเพลงได้พูดไว้ว่ามันเป็นเพลงอกหักของเดรกที่เดรกเนี่ยได้รู้หรือเปล่าวะว่ารีฮันน่าเนี่ยกำลังคบหาดูใจกับ A$AP Rocky อยู่งานนี้เดรกก็เลยอกหักแล้วออกมาร้องเพลงเพลงนี้ไงล่ะแต่เรื่องนี้ครับมันก็ยังไม่ทำให้แฟนคลับอย่างพวกเราได้แน่นอนถึง beef นี้มากเท่ากับอัลบั้ม For All the Dogs ที่ Drake ได้ปล่อยมาในปี 2023 เพราะในเพลงเพลงแรกที่มีชื่อว่า Fear of Heights ครับ Drake ก็ได้ทำการดิสไปถึงรีฮันน่าบอกว่าเบื่อแล้วที่จะมีอะไรกับเธอเนี่ยสาวคนอื่นเนี่ยดีกว่าเธอตั้งเยอะและปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่กับสาวที่ bad bitch กว่าเธอแสบกว่าเธอตั้งเยอะเนี่ยและนอกจากนั้นในเพลงต่อมาครับเพลงที่มีชื่อว่า Another Late Night Drake ก็ยังจะไปดิส Rocky พูดถึง ASAP Rocky อีกนั่นแหละงานนี้มันก็เหมือนกับจะทำให้ ASAP Rocky และ Rihanna ที่เขาก็ รักกันอยู่ดีๆ มีลูกกันอยู่ดีๆ ไม่พอใจแล้วล่ะ ที่เดรกเนี่ยดูท่าว่าจะไม่ยอมปล่อยไปสักทีกับไอ้ความรัก 10 ปี 20 ปี ที่เขาเคยมีให้กับรีฮาน่าแต่ดูรีฮาน่าจะไม่มีให้กับเขาเลยนะ และหลังจากวินาทีนี้เลยแหละเพื่อน มันก็จะเป็นการเกิดการรวมตัวการ diss ขึ้นของอัลบั้ม Metro Boomin และ Future ในอัลบั้ม We Don't Trust You และ We Still Don't Trust You ที่เราจะได้มาเปิดการรวมตัว Kendrick Lamar และ A$AP Rocky ที่ออกเพลง diss ไปถึง Drake ไม่ใช่แค่ Kendrick Lamar และ ASAP Rocky เรียกได้ว่าทุกๆคนในวงการฮิปฮอปเลยกันเลยทีเดียว และช่องของเราเนี่ยก็เคยได้พูดถึง และได้ออกมาแปลเพลงทั้งหมดเกี่ยวกับ beef นี้ไปเป็นที่เรียบร้อย และถ้าเกิดว่าทุกคนไม่รู้นะ ในเพลงที่ ASAP Rocky เนี่ยได้ไป diss ถึง Drake ASAP Rocky เนี่ยเขาได้พูดว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้ซัดรีฮาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนอกจากเขาซัดรีฮาน่าเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยแม่ของลูกที่เดรกเลี้ยงอยู่อะ ASAP Rocky เนี่ยเคยฟาดมาก่อนที่เดรกจะฟาดอีกด้วยซ้ำและถ้าเกิดว่าเราไปย้อนเวลาดูกัน สรุปว่าแม่ของอโดนิสครับ ลูกชายที่เดรกกำลังเลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนี้ เคยเป็นแฟนกับ ASAP Rocky ก่อนที่เขาเนี่ยจะเคยไปคบกับเดรกและไปมีลูกกับเดรกนั่นเอง เรียกได้ว่าท่อนนี้แสบมาก แต่มันยังจะเทียบไม่ได้เท่ากับในเพลงต่อมาครับที่เดรกตอบกลับไปใน beef นี้ที่มีชื่อว่า Family Matters ที่ในท่อนหนึ่งของเพลงเพลงนี้ ตัวเดรกจะได้ตอบกับ ASAP Rocky เต็มๆเลย โดยที่ Drake เนี่ยได้พูดไว้ว่า เอ้ย ASAP Rocky มึงลองคำนวณดูดีๆดิ ถ้ามึงจะย้อนเวลาไปตอนนั้นที่มึงบอกว่ามึงเนี่ยมีอะไรกับแม่ของอโดนิสอยู่เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยกูเนี่ยเป็นแฟนกับรีฮันน่าอยู่วะ เพราะฉะนั้นมันคงไม่แปลกเลยครับ ที่ปัจจุบันนี้ที่ตัว ASAP Rocky เขาได้ออกอัลบั้ม Don't Be Dumb ออกมาเป็นที่เรียบร้อยและมีหลายเพลงเลย จริงๆ แล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม ตอนนี้ ASAP Rocky ได้ปล่อยซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้ม Don't Be Dumb ที่มีชื่อว่า Hijack ASAP Rocky เนี่ยก็ได้พูดไปถึงตัว Drake ไปแล้วถึงรอบ ซึ่งในเนื้อหาครั้งนั้นเนี่ย ASAP Rocky ก็จะได้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้แย่งรีฮาน่ามาเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อเขาได้ปล่อยอัลบั้ม Don't Be Dumb ออกมาครับ Steal Your Flow ในเพลงเพลงนี้เขาก็ยังจะพูดถึง Drake อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่า Drake เนี่ยชอบขโมย flow คนอื่น และเป็นไงล่ะ เมื่อเขาขโมยหญิง Drake คืนบ้าง รู้สึกยังไง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยในอัลบั้ม Don't Be Dumb มันก็จะมีอีกหลายเพลงเลยนะ ที่ Rocky จะไปถักๆถึง Drake แล้วก็ไปถักๆถึง Travis Scott เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆ รู้สึกยังไงกับ beef นี้ เพราะหลังจากที่ ASAP Rocky ปล่อยอัลบั้มนี้ออกมาครับมันก็มีคนหลายๆ คนเลยแหละที่ออกมาพูดว่าเอ๊ะ ASAP Rocky จะมา diss Drake ทำไม เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะ แต่ก็ยังจะมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ดีนี่แหละฮะที่ก็จะเข้าข้าง Rocky แล้วก็บอกว่า ASAP Rocky เนี่ยเฟี้ยวมากๆ แต่สำหรับผมที่หลายๆ คนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของ ASAP Rocky ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ้นสุดการรอคอยจริงๆสำหรับอัลบั้ม Don't Be Dumb นี้ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยไปฟังกันมากๆเลย เพราะผมรู้สึกว่าเป็นอัลบั้มที่ทำให้รู้สึกว่ากลับมาอินฮิปฮอปอีกครั้งหนึ่งจริง ๆ แล้วสำหรับวันนี้ทุกคนรู้สึกยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ว่าคุณเนี่ยอยู่ทีม Drake หรือว่าคุณเนี่ยอยู่ทีม ASAP Rocky แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง Peace.